สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ใน DP บัน Nobody กับอาวุธเฉพาะแฟลชประกายแสงในดวลเรียลไทม์นะครับแล้วก็มีการ์ด buff โจมตี 12% ด้วย ความเร็ว 45 เซตนักบวช จะได้เล่นหรือเปล่าเพราะว่าเป็น ban pick แล้วจะเป็นไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
โอเคครับตัวที่สำคัญจริงๆน่าจะเป็นแฟตกับ Goketsu นะแต่เล่นไป10ครบ15ครั้งแล้ว นะครับผม น้องเขาเล่นไปให้นะครับทีมงานเล่นไปให้นะครับชนะไป9เนี่ยนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวลองไปเล่นดูนะครับอันนี้ไม่มีผลแล้วละเพราะว่าเล่นครบไปแล้ว15ตานะครับเล่นครบไปแล้ว15ตาไม่มีผลกับคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถไป แจกแต้มให้กับผู้อื่นได้แต่เราจะแจกหรือเปล่าอย่ามาดูกัน มาตรงนี้แน่นอนว่า เราอยู่ฝั่งสีแดงได้แบนก่อนนะครับผมอาจจะแบน Goketsu แล้วเราก็เก็บแฟลชประกายแสงไว้แต่ว่า ฝั่งตรงข้าม ก็น่าจะไม่มีน่าจะแบนแฟลชเหมือนกันแต่เราแบนไปได้ก่อน แบน Goketsu ไปเลยครับ ลองดู เขาแบนแฟลชแน่นอนแต่เขาอยู่ฝั่งสีฟ้าเขาจะได้เปิดก่อนป่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เราพวก จีนอส พวกเฟยเปลไฟ G4 มาเล่นได้นะเผาไหม้มันดีนะครับแพทนี้ แบน G4 ครับเราเก็บแฟลชไว้ตัวสุดท้ายกับเกรวินเลยนะครับเราจะได้เปิดก่อนนะครับผมจะได้เปิดก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเลือก G4 คอโบลอสอ่ะคอก่อนแล้วกันตรงนี้ นี่ไงโอ้เจงท็อปมาสเตอร์เหรอลบโล่งั้นเหรอ โอ้โหนี่มันอะไรกันครับเนี่ย เกริวกันชุบดีไหมแทงท็อปมาสเตอร์เฮ้ยมาไงวะเซตโยเหรอ ถ้าเกิดเราแบนโบลอสเขาก็เลือกตัวยากขึ้นป่ะ ลองดู เราได้ G4 มาใช้เนาะโอ้คอเกริวดีกว่างั้นเหรอ คิงเก็บคิงไว้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย คิงไปก่อนเลยหรือเปล่า เฮ้ยเรามี Goketsu อันนี้ด้วยเหรอเอาไปหลอกเหรออันเนี้ย อันนี้คือเอาไปหลอกเหรอนี่ เรื่องนี้เลย ซุยริว เกรวิน คิง ซุยริว ไม่มีไล่อันตีแล้วแบนเกรวินแล้วกัน เราเกรวินกับแฟลตไว้2ตัวสุดท้ายแล้วเขาแบน Goketsu ตัวเล็กด้วยนะครับผม ลูกน้อง Goketsu นะอันนั้นอะ Goketsu SSR บวกนะ G4 อ่ะโอเค เราโบลอสเนาะโอเคถือว่าเราทำได้ดีนะ เขามีแฟลชประกายแสงเหมือนกันว่ะ แล้วแฟลชประกายแสงอยู่แถวเดียวกับคิง หรือว่าจัดได้อย่างนี้เลยวะเฟียเปลไฟเกรวิน buff ความเร็วให้แฟลชแฟลชเปิดความเร็ว1โอเคน่าจัดประมาณนี้ น่าจะได้อยู่ป่ะเอางี้แล้วกันมาลุยลองดูลองดูไหวหรือเปล่า แน่นอนโอ้โหแฟดเราเปิดก่อนครับเฮ้ยแฟดเขาเปิดก่อนนะโอ้โหแปลว่าเขามี buff ความเร็ว45เหมือนกันเอาเรื่องโอ้โหอย่างนี้โดน อย่างนี้โดนอะโอ้โห เอาเรื่องแล้วเราสวนคืนกลับไปบ้างครับตรงนี้แต่เรามีเผาไหม้นะ เราจะได้ตรงนี้ครับแต่เราไม่มีตัวลบโล่นี่หว่าเดี๋ยวมาดูกัน เราก็มีเฟย่าเปลวไฟคอยลบโล่อยู่ ลองดูว่าไหวหรือเปล่าครับตรงนี้แฟลชประกายแสงรับแรงแทกให้ไหวครับแล้วไล่ ulti มาโอ้โหไล่ ulti เรื่อยๆด้วย โอ้โห ไปหวานแล้ว G4 เราเฮ้ยดูเงี้ยฟินิกแมนมาดีกว่าฟินิกแมนมันเทพแพทนี้ มาเซตหยอมาหนึ่งทีระเบิดเพี้ยแล้วเราแฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงครับดาบแห่งแสงครับปาดไป แต่ระเบิดเหมือนกันเพลี้ยมาครับดาบแห่งแสงยัดหน้าไปทีนึง ไหวหรือเปล่าตรงนี้ติดโล่ไปครับโล่เกียร์ริวนะ โอ้โหระเบิดไปหมดเลยโอ้โหแปลว่าเกียร์ริวดีกว่าเนี่ย เกียร์ริวดีกว่า คอโบล้อหรือเปล่าฮะตรงนี้เซตหยอกมาหนึ่งที โอ้โหดาบแห่งแสงครับไม่มีตัวลบโล่ด้วยนะเรา ลืมเลย ระยะเปลวไฟครับปาดไปตรงนี้ติดโล่อยู่ดีฮะ โอ้โหดาบแห่งแสงสวนขึ้นมาอันนี้น่าจะตุยฮะ อันนี้น่าจะตุยโอ้โหตรงเยี่ยวแปลว่าถ้าเกิดเขาคอซุยริว เอ้ยไม่ใช่คอซุยริวคอเกริวเราต้องเอาซุยริวมาลบโล่ โอเคแล้วอยู่ฝั่งสีแดงด้วยแหละเราเปิดทีหลัง ถ้าเปิดก่อนก็ไม่เป็นไรไม่มีผลกับคะแนน เลือกกันต่อ ถือว่าเราพลิกได้ครบคอเลยถือว่าโอเคอยู่ <laughs> สำหรับผมนะมา เจอคนเดิมนะโอ้แล้วอยู่ฝั่งสีแดงอีกแล้ว แบนแฟตแม่งเลยป่ะแบนแฟตเลย แบนแฟตเลย เราดูแล้วแบนแฟตทำไมจะรีวิวแฟต ยิ้มเลยทีนี้ ยิ้มเลยแบนแฟต แบน Goketsu ครับเราเลือกเหมือนเดิมไหม เลือกเหมือนเดิม แปลว่าเราต้องซุยริวมาตั้งแต่ตรงนี้เลยป่ะ ซุยริวมาตั้งแต่ตรงนี้ เพื่อ <laughs> เราอยู่ฝั่งสีแดงไงลี่ สีแดงแบนแฟตไปเลย ฟินิกแมนงั้นเหรอ เดี๋ยวเราเอาเมลสกาดมาขั้น เพราะฉะนั้นเราแบนเกรวินเราเลือกเกรวิน กับเมลสกาด2ตัวสุดท้ายก็ได้ เอาละทีนี้เขาได้คอโบร้อยอยู่แล้วถึงเขาแบนซุยริวไปแล้วก็ไม่มีความหมายอะไร เอาไปเลยแล้วเราต้องเป็น G4 ใช่ไหม เฮ้ยต้องเป็น King กับ G4 นี่หว่า เดี๋ยวนะขอคิดแป๊บ King กับ G4 ได้ไหมว่า King กับ G4 King กับ G4 เดี๋ยวนอก meta ลบโล แล้วคุณรีวิวแฟต <laughs> เฮ้ยกูก็เสืออันนี้มาได้ไงเนี่ย ซุยริว ซูเปอร์ลอย โหตัวไอ้นี่ทั้งหมดเลยนี่ว่ะ Goketsu นี่มันดีเหรอวะ รีวิวแฟตแบบไม่มีแฟตแบนแฟตอะไรเงี้ย เอาไงดีวะ Goketsu นี่ประมาทไม่ได้เลยแต่แบนซุยริวดีกว่า แบนคิงว่ะ จีนอสล่ะ เขามีคิงแน่ๆคิงกับจีนอสเหรอ คิงอ๋อเฟยาเปลไฟเหรอไม่เอาจีนอสเหรอ นี่คอเกลิวไม่เลย นี่ เฮ้ยคอเกลิวไม่ครบ อ๋อโบร้อนเนี่ย ไหวปะวะ ไม่น่าไหว มีแค่รูปร่าง <laughs> ไหวปะวะ สตันใครก่อนดีเอ้ยเราจะเลือกไอ้นี่นี่หว่าชิบหายแล้ว ช่างมัน พอกินริวไม่ครบแล้วลืมไปน่าจะเอาเมลสกัดมา ยิงไปก่อน ระเบิดพิยะบรึ เรียบร้อยฮะ แตกฮะ โอ้โห ไม่อัดคลิปได้แล้วได้ไหมอ่ะ ไม่อัดคลิปแล้วได้ไหมอ่ะ เล่นยากจังวะ จีนอสบอก เรียบร้อยระเบิดบึบแตกเลยป่ะ อะไรอ่ะ NuTTy ไม่อัดคลิปดีกว่าไหมไม่ต้องเอาละ มาเดี๋ยวช่วยแนะนำ ไม่อัดคลิปแล้วดีกว่า น่าเกลียดเกิน เล่นไม่เป็นอ่ะ มา เล่นเสียของหมดเลยสีฟ้าละมา สีฟ้าแล้วเราก็แบนอะไรดีต้องดูฝั่งตรงข้ามว่าแบนอะไรก่อน ชี้ฝั่งตรงข้ามอย่างโกงเมื่อกี้เนี้ยอยู่ฝั่งสีฟ้าได้แฟตคือได้เปรียบเฮ้ยแบนคอมาเหรอ เราแบน Goketsu เลยไหม แบน Goketsu กันเลย นี่เลยจัดแนะนำไม่ต้องแนะนำแล้วลี่แนะนำไม่ทันคอมเมนต์มาไม่ทัน เมลสกาด เกลิวกันชุบ เราเดี๋ยวไปซื้อริวได้ เมลสกาดเหรอ แบนคิงว่ะ นี่เลย แล้วเราก็จะขาดสายต่อสู้ ไม่เป็นไร หรือเปล่าวะ แล้วคุณบอกให้ลี่แนะนำมันไม่ทันนะดีลี่ มันไม่ทันนะดีลี่ทำไมให้แบนแฟลชประกายแสงวะ เปิดแชทส่วนตัวไว้ได้ไหมล่ะไม่เป็นไร มาดี ไม่ครบคอ เฮ้ย เฮ้ยก็ครบคออยู่เฮ้ยได้ไงวะ เอาเรื่องแต่เราไม่มีคิง เอาละ เกลิวไม่ครบเว้ย โบลอสอีกแล้วไป มา ต้องชนะบ้างแล้วล่ะ ต้องชนะบ้างแล้วล่ะ เดี๋ยวไปตัดไอ้คลิปที่2ออกดีไหมไม่เอาดีกว่าให้เขาเห็นเลย ประกายแสง นี่แหละรีวิวแฟลชประกายแสงต้องแฟลชประกายแสงต้องมา ตรงนี้ แล้วก็ยัดหน้าต่อบอกเลยอยู่ฝั่งสีฟ้านี่ของจริง อยู่ฝั่งสีฟ้านี่ของจริง มาดิ ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ระเบิดเพี้ย เดี๋ยวทงทงอิคิโยมาเดี๋ยวเราก็ไล่อันติคืนไม่มียอมแพ้เลยโอ้ขอแค่อยู่ฝั่งสีฟ้า ว่ะ มา ต่อ เฮ้ยมันเริ่มมันถ้าอยู่ฝั่งสีฟ้าเริ่มมัน อยู่ฝั่งสีแดงอีกแล้ว ไม่ขอแค่ดาบตัวเป็น แบนอะไรแบนแฟลชประกายแสงเหรอ <laughs> แบน Goketsu ตลอดเวลาเลยได้ไหม โอ้อยู่ฝั่งสีฟ้าไอ้อยู่ฝั่งสีแดงเล่นยังไงวะ มา ฟ้าแดงมันได้เหรอฟ้าโกงกว่า <laughs> ลี่ต้องเห็นอนาคตถึงจะบอกฉันใช่ เพราะพ่ออัดคลิปอยู่พ่อไม่อยากอ่านเฮ้ยแบนมิวสกัดเฉย โอ้ my gosh มีปะไม่มีพลังไปให้หมดเลย ยังไงก็โดนปิดกั้นอยู่ดี เป็น Goketsu เฮ้ยเหมือนกันเลย คิงเหรอเกลิว แบนเกลิว เฮ้ยแบนเกลิวเหมือนกันโอเคแปลว่าเข้าที่เข้าทางอยู่ เอาไงดีวะ ต้องเป็น ไม่ อย่างนี้ล่ะ ซูเปอร์อลอยมาสู้โอ้ฟินิกแมนงั้นเหรอ Goketsu งั้นเหรอ ว่าถ้าติดเผาไหม้เรื่อยๆ Goketsu แบน Goketsu เหรอ Goketsu มาได้ ชี้ซูเปอร์ลอยเหรอ สองตัวท้ายเลยดิ เอาพี่ดำมาก็ได้ทำให้ damage เบาลง ภูลีแม่งเลย ภูลีดีไหม เกรวิน มันจะไม่มีไล่อันตีนะ ภูลีดีไหมฟินิกแมนเลยจบจบ จีนอสเนี่ย จีนอสจะได้ออกหรือเปล่า G4 เอาไงดี ยังไงเราก็เปิดทีหลัง จีนอสไม่ง เฟียเปลไฟเอ้าไม่ได้เกรวินเหรอวะ โถนึกว่าเกรวินโอเค โอเค คิงยังไงก็ไม่ได้เดี๋ยวนะ ไว้ไหนดีวะ ไว้งี้ เอาทะเลมาเลยจริงเหรอไล่ติอยู่ <laughs> ไล่ติสี่รอบเลยเหรอ เฮ้ยแต่เราเปิดก่อนเฉยเพราะว่าแฟนการแสงของเราเร็วเอ้ยความเร็วสีอ้าว แล้วสีฟ้าได้เปิดก่อนเสมอโอ้โหมา ไม่เป็นไรไปครับตรงนี้ แฟลชมันใช้ passive คิงได้โอเคเราลืมไปว่า Goketsu ที่เราเอามามันเป็น Goketsu SR บวกไม่ใช่ Goketsu UR มาครับ อยู่กับคิงอ๋อ โอเคต้องอยู่กับคิงใช่ไหมโอเคเราวางทีมผิด เราต้องไปวางอยู่ที่คิง แล้วระเบิดไปดิระเบิดไปดิ เฮ้ยมีลุ้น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  มีลุ้นตรงที่ เราต้องทำให้จีนอสยืนได้เว้ยถ้าจีนอสเรายืนได้เราชนะแน่ สวัสดี แฟดมันมีชำนาญพิการให้ตัวเองโอเคอุ้ยไปหวานหมดเลย อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยต่อยเขาตายเขาก็มีฟีนิกซ์แมนอยู่ดี เรียบร้อยแพ้ ไปหวานหมดเลย แปลว่าเราต้องอยู่แถวเดียวกับคิงโอเคเราอีกตาหนึ่งมาอยู่ฝั่งสีฟ้าบ้างแล้วจะแบนแฟดไหมล่ะตัวเอง แบนกูแค่สีอย่างเดียว มาดิ แปลว่าต้องลงคลิปว่าอยู่ฝั่งสีฟ้าเท่ากับชนะ แบนเกลิวะ พลังอีกตัว เมลสกาด คิง คิงไปเลย เมลสกาดโกกสึ ซุปเปอร์อลลอย Goketsu เลย เขาก็แบนโอ้โหช่วงนี้เขาแบน Goketsu กันเหรอวะ สายต่อสู้โอเค นี่เลย จัดไป อะตอมิก อะตอมิก เฮ้ยไม่ครบคอป่ะเนี่ย ขาดสายอาวุธป่ะ เขาจะคอแล้วคอโบลอสเหรอ เฮ้ยมีอาวุธแล้วนี่หว่ามีแฟลชประกายแสงสวัสดีครับสวัสดีครับ มีชำนาญพิการกับชำนาญพิการให้ตัวเองโอเคมา เท่ากับอยู่ฝั่งถ้าตอนนี้เราชนะแปลว่าเท่ากับอยู่ฝั่งสีฟ้าชนะเว้ย แค่นี้เลย แค่นี้เลย นี่ไงใช่ป่ะ สวยดิจาน ไป อ่านเม้นอ่านไปแล้วไง เม้นมันช้าโอ้โหลี่ นี่ไงชนะแล้ว งี้แหละ จัดไป อยู่ฝั่งเดียวกับคิงถ้าเกิดอยู่ฝั่งสีฟ้าถ้าเกิดชนะเลย จบ ระเบิดไป เบล ไป เกมนี้ปั้นของไงครับเพิ่งเล่นได้2วันโอ้โหถ้าเล่นได้2วันเล่นไปก่อนครับเก็บเวลไปก่อน เรื่องการปั้นของนี่อีกนานต้องใช้ทรัพยากรเยอะบรึบไปหมดลอมแพ้เลยโอ้โหประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เท่ากับอยู่ฝั่งสีฟ้าเท่ากับชนะว่ะทุกคน <laughs> ไม่ใช่หรอกเรื่องตัวแย่เองต่างหากโอเคมีอะไรคอมเมนต์กันบอกได้นะครับผมสำหรับวันนี้กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับปิดไลฟ์